หมูกระทะปะปุอีกแล้วจ้า หมูกระทะอีกแล้ว อยู่นำหลานนี่ก็สิเห็นภาพ กินหมูกระทะเกือบทุกมื้อเลยเด้อจ้าทุกคนค่ะ เพราะว่าน้องขอบคุณชอบกินหมูกระทะค่ะ เพิ่นก็กินสมเพิ่นชอบ สมเพิ่นมักอีหลีนั่นแหละ กินแท้กินว่า กินจนยกถ้วยซดพุ้นหลานข้อย เบิดเทิงหมู เบิดเทิงน้ำซุปเด้อค่ะ น้องขอบคุณกินหมูกระทะ กินคุ้มมากเด้อค่ะ ก็ตามใจเพิ่นล่ะค่ะ อยู่นำเพิ่นเนาะ เด็กน้อยวัยกำลังกิน กำลังแซ่บ กำลังซน ก็มากับครอบครัวจ้า มากับลูกสาว แล้วก็ลูกเขย แล้วก็เพื่อนๆลูกเนาะค่ะ เพื่อนๆของลูกนะคะ ก็มากินหมูกระทะนำกัน ก็รอบนี้เป็นรอบที่สองที่มาอยู่บ้านนำลูกสาวเด้อจ้า ก็นี่แหละหมูกระทะปะปุเพิ่นว่า ถ้าถามน้องขอบคุณก็สิว่า ขอบคุณกินอะไร เพิ่นก็สิว่าหมูกระทะอย่างเดียวเด้อค่ะ ถ้าบ่หมูกระทะก็ KFC เนาะค่ะ เด็กน้อยก็ประมาณนี้เนาะค่ะ ทุกคนค่ะ สาวนิดก็อ่ะ ตามใจ แต่ยายก็กินได้นิดหน่อยเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้ต้องเติมแล้วจ้า น้ำหนักหายไป 4 กิโลเนาะค่ะ ตั้งแต่เกิดเรื่องเกิดราวกับสาวนิดขึ้นมาก็น้ำหนักหายไป 4 กิโล โดยที่ว่าบ่ต้องลดนะคะ โดยที่ไม่ต้องได้ลดเลย เขาลดเองโดยปริยายนะคะ สาวนิดก็สู้ชีวิตไปเนาะค่ะทุกคนค่ะ สู้ไปเรื่อยๆ ก็ดำเนินชีวิตต่อไป คนที่อยู่เนาะค่ะ คนที่เพิ่นจากไปแล้วก็ เพิ่นก็ไปแบบใดไป อาจจะไปดีหรือไปบ่ดีเฮาก็บ่รู้ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้มาส่งข่าวนะคะ สาวนิดเว้าถูกบ่ ถือซะว่าเป็นความโชคร้ายของสาวนิดมากๆเลยเด้อค่ะ เจอปัญหารอบนี้เนาะค่ะ เจอปัญหารอบนี้ ถือว่าเป็นความโชคร้ายของสาวนิด โชคร้ายจั่งใดเดี๋ยวสาวนิดสิมาเว้าให้ฟังใน EP หน้าเด้อจ้าเด้อ ไอ้ EP นี้ก็ขอกินหมูกระทะสักก่อนจ้า กับครอบครัวเนาะค่ะ มื้อนี้ขนของจนเมื่อยแอแล ลูกสาวว่า ไปหาหยังกินแม่ หลานชายก็ตอบขึ้นมาทันที หมูกระทะเลยยาย ว่าซั่น ก็ตามใจเพิ่นเนาะจ้า ตามใจหลานชาย เพราะว่ายายบ่ค่อยกินปานใดเนาะจ้าเนาะ ก็กินบ้างเล็กนิดนิด นิดๆหน่อยๆเนาะจ้า พากย์เสียงก็ยังบ่ทันโอเคเด้อค่ะทุกคนค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาวนิดแหน่เด้อ ช่วงนี้ยังบ่ทันได้ขึ้นไลฟ์สด บ่ทันได้พบปะเพื่อนๆเนาะค่ะ จนสายตา ดวงตาสาวนิดคือสิปิดเบิดแล้วล่ะ คือตอนนี้เนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆอย่าฟ้าวลืมกันเด้อจ้าเด้อ สาวนิดขอเฮ็ดภารกิจส่วนตัวก่อน เดี๋ยวสิไปพบปะเพื่อนๆคือเก่าเด้อจ้า ตอนนี้ความพร้อมของสาวนิดก็ยังบ่ค่อยมีปานใดเนาะค่ะเนาะ ถ้าไปไลฟ์สดก็สิมานั่งฮ้องไห้ให้หมู่เบิ่งอีกล่ะ สาวนิดก็สิบ่ไหวอีกเนาะจ้าทุกคนค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้สาวนิดนะคะ มาเบิ่งบรรยากาศกินหมูกระทะกันจ้า ก็สิประมาณนี้เด้อค่ะ ร้านนี้จะเป็นร้านแบบว่าสั่งเป็นชุดนะคะ ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์ สั่งเป็นชุด ลูกสาวก็สั่งชุดสันคอสไลด์มาเนาะค่ะ ชุดสันคอหมูนะคะ แล้วก็ปลาหมึกสดกินอยู่สองอย่างเนาะค่ะเนาะ ถ้าสั่งเพิ่มก็ถาดละ 100 เด้อจ้าเด้อ สำหรับร้านนี้ก็ดังอยู่ในชลบุรีก็คือกัน เพิ่นมีหลายสาขาเนาะค่ะ มีหลายสาขา หมูกระทะปะปุก็จะประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ โอ้ย หันมาเบิ่งหลานชายข้อยอีกประมาณหนึ่งค่ะทุกคนค่ะ หันมาเบิ่งอีกรอบหนึ่ง เพิ่นก็แซ่บหลาย ถามยามใดขอบคุณ อร่อยไหมลูก อร่อยมากเลยยาย เพิ่นก็สิตอบทันที ตอบแบบบ่คิดนะคะ ย่างนำก็บ่ทันพุ้นละ ถ้าเพิ่นย่างกินเองก็คือสิบ่ได้เดือดร้อนยายดอกเนาะ คือสิบ่ได้แบบมาต้องนั่งคอยย่างให้เพิ่นกิน สำหรับคลิปนี้สาวนิดก็ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนเด้อค่ะ ยังคิดถึงทุกคนเหมือนเดิม คิดถึงเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนเด้อจ้า เดี๋ยวสาวนิดพร้อมมื้อใดก็สิไปขึ้นเวที นั่งโต้วาทีกัน นั่งไลฟ์สดคุยกัน พบปะกับพี่ๆ น้องๆ คือเก่าเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวนิดด้วยนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้บ้านหลังน้อยๆ ของสาวนิดคนร้อยเอ็ดแหน่เด้อ